ครับสวัสดีนะครับผม จากเพจเครื่องสีข้าวเกษตรพารวยนะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอพวกอะไหล่เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ ที่ใช้ในครัวเรือนนะครับผมก็ส่วนมากตัวนี้ก็จะมีเกือบทุกครัวเรือนแล้วนะครับผม ก็จะมีหลายอย่างนะครับเป็นอะไหล่ที่สิ้นเปลืองนะครับเอาไว้เปลี่ยนนะครับผมสำหรับเครื่องสีข้าวเล็กนะครับผม ก็จะมีเป็นแนะนำเป็นตัวแรกตะแกรงสีข้าวนะครับตัวนี้ตะแกรงสีข้าวหกเหลี่ยมนะครับ ตะแกรงสีข้าวหกเหลี่ยมนะครับผม ก็จะมีอยู่ 3 เกรดนะครับ ตัวนี้เกรด A เกรด B เกรด C นะครับผม จะมีอยู่ 3 ราคานะครับ ตัวนี้เกรด A นะครับผม เกรด A ชุบแข็งเหนียวนะครับ ตัวนี้จะชุบแข็งเหนียวนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็รูจะเล็กกว่านะครับ รูจะเล็กกว่าตะแกรงที่ขายทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ที่ขายทั่วไปในท้องตลาดรูมันจะใหญ่นะครับเห็นไหมครับผม เปรียบเทียบนะครับ เกรด A จะรูเล็กกว่านะครับ อันนี้จะรูในท้องตลาดมันจะรูใหญ่นะครับผมพวกนี้ถ้ารูใหญ่นี้เมล็ดข้าวสารบางทีเม็ดเล็กมันสามารถลอดออกไปได้นะครับ ตัวนี้ตะแกรงเกรด A ตัวนี้คือรูมันเล็กนะครับผม ข้าวสารจะไม่ค่อยลอดออกไปนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวลำละเอียดด้วยนะครับ ตัวนี้จะได้ลำละเอียดนะครับผม ราคาก็ตัวเกรด A นี้นะครับ ราคา 450 บาทนะครับ 450 บาทรวมส่งนะครับผม ถ้าซื้อคู่ก็ 900 ถ้าซื้อคู่นี้เราคิด เหลือ 800 นะครับ ลดราคาเหลือ 800 นะครับ ตัวนี้ เกรด A นะครับผม450 บาทซื้อคู่ 800 รวมค่าส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เกรด A นะครับ ตัวเกรด B นะครับผม เกรด B นี่ก็ตัวนี้นะครับ 350 นะครับ รวมค่าส่ง ถ้าซื้อคู่ก็ 600 นะครับ รวมส่งนะครับผม อันหนึ่ง350 ซื้อคู่เหลือ 600 นะครับผม ตัวนี้รวมค่าส่งด้วยนะครับ ดูเกรด C นะครับผม อันนี้เกรด C เกรด C ก็อยู่ที่ 250 นะครับ 250 นะครับผม 250 ซื้อตัวนี้ถ้าซื้อคู่นะครับ ซื้อคู่ ตัวนี้ซื้อคู่เหลืออยู่ 400 นะครับผม ตัวนี้ อันละซื้ออันละ 250 ซื้อคู่เหลือ 400 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 เกรดนะครับ ตะแกรงสีข้าว สนใจรุ่นไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่มี3เกรดนะครับ A B C นะครับผม แล้วก็ชุดบดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดบด ชุดหัวบดนะครับ ใบมีด ฝั่งเครื่องบดนะครับ จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ อันนี้จะไปเป็นตัวฟันนะครับ อันนี้ใบตีป่นนะครับ ตัวนี้นะครับ มี 2 แบบนะครับผม ใจตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ อันนี้เหล็กครอบตะแกรงนะครับผม นี่เป็นเหล็กครอบตะแกรงนะครับ ชุดนี้ 250 รวมค่าส่งนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอได้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนแคปหน้าจอส่งมาดูได้นะครับผม อันนี้จะเป็นแกนเพลานะครับ แกนเพลาก็จะมีอยู่2แบบนะครับ แกนเพลา มันจะมีแบบตัวนี้จะเป็นแบบหัวตัดนะครับ หัวตัด ตัวนี้หัวตัดนะครับ ถ้าเราถอดออกมาจะเจอหัวตัด อีกรุ่นหนึ่งมันจะมีแบบหัวรับด้านหน้านะครับ จะมีหัวรับลูกปืนด้านหน้านะครับ จะมีอยู่2แบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว capacitor นะครับ ลูกค้าบางทีเปิดเครื่องมันไม่ทำงานมันร้องอื้ออาอื้ออานะครับผม ตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น capacitor ตัวนี้นะครับผม เครื่องร้องอื้อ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 ตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีอะไรก็มีหลายอย่างนะครับ สำหรับท่านใดได้ใช้ท่อถ้าเป็นท่อพลาสติกอยู่นะครับผมบางรุ่นมันเป็นท่อพลาสติก ตัวนี้จะมาเป็นท่อสแตนเลสนะครับ เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับผม ท่อสแตนเลสก็มีถุงลำนะครับ ถุงลำ ตะแกรงบด แกรงบดก็มีหลายเบอร์นะครับ อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ มีหลายเบอร์นะครับผม มีตั้งแต่เบอร์ 0.6 มิลไปจนถึงเบอร์ 6 นะครับ 0.6 มิลไปจนถึงเบอร์ 6 มิลนะครับผม ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอ ส่งมาดูได้นะครับผม อะไหล่เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ มีมันอะไรก็มีหลายอย่างนะครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็เดี๋ยวผมแจ้งเบอร์โทรไว้ในใต้เพจนะครับผมสินค้าตัวไหนก็ สนใจสินค้าตัวไหนก็โทรสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับผม